ก็อขอบคุณจะสร้างยามีทางรกษาไหมอขอบพระเจ้าจะใช้ยารักษาทุกคนได้ตอนไหนผมกำลังเดินทางไปหาคราบตกรับอ,อยู่ที่ปวด40น,น,วน,นั่นเพื่งรับรายงานฮอตกบริเวณนั้นะนั่นอาจจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ของโนเแมนนั่นใหญสดเจ้าหน้าที่อยู่นะไม่ต้องห่วงมันจะการเรียบร้อยแล้วทุกอย่างจะจบลงในไม่ช้าแต่ว่าฮอตกอะ มาติลีอะไรกแล้วมึงก็ดูดพลังนะ <Open it. S 1> เปิดมันฟังมาติลี Lee, แม่งก็ง่ายอะ่ะผมผลิต I have to take care of these demons before I can follow Lee into the lab Time to KO those snipers. Nap time okay. I need to get through these demons quick before Lee gets a hold of the anti serum. <laughs> sleep it okay. off. Okay. Might wanna pick these guys off stealthily.

demons chewed through sable please i'm a warpath ว่านี่ Spiderman ถอยไปเดี๋ยวนี้วนฉันจัดการเองได้ลีกวาดล้างเลยบนโลกม่งลูกเอ้ไม่ทันเอาเป็นว่าแค่นั้นมันบอกให้ s p i d e r m a นถอยไปซะจัดการเองเอาไม่อยู่แล้วมันต้องให้กูช่วยพวกมึงอะดื้อ Web down that tower. โอเคต่อเซเบอร์ทำได้ดีแต่ฟางูพนัได้เลยว่าพวกนี้อยากร่วมทีมฉันแน่นอนให้ไม่อยากรวมจัดการก่อนเลยละกัน ទេឯង១00កាន់វាទៅចូលខាងក្នុងអូយទៅឆ្ពៃហៅกลับទៅអូយអោกลับទៅ ไม,ม่หมดอีกเน,นี่ไปโดนโดนละมึงยังรอบสุดท้าย ให้เลยละกันเขาไดา้ทำไมหนักจังวะตะกูเหมือนเห็นแสกนั่นเลโอ้ยดูอะคอยดเราอะมากองพูกองฉันต้อเริ่มกองฉัน ราไมฉัองเสียลูกค้าบอกผอ้คั้นสักอย่างทำไมถึงไม่คุรค่านายเอานะผมไม่ชอบคุณคุณก็ไม่ชอบผมแต่ตอนนี้ลูกค้าของคุณอยู่ในตึกและลีจะฆ่าเขาถ้าเราไ่ทำอะไรสักอย่างเราจะสู้คนเองหรือจะร่วมมือกันสู้อิดดิเจโอเคจะย็นลงนัองเจ ออกจะสวยวดุเช่นนั้นนั้นช่วยปารนรแมนตองงั้นไรอย่านั้นก่าใครตัวมันก็ได้ลีอยู่เนือความควบคุมแล้วนำไ,ไปเชื่อบองนั้นจะไปคุยลุยเองเีใจที่มีเพื่อนโอเคไ,ไม่ต้องนีแล้ว ลง,ล,ง,ล,ง,ง,งล่างรู้สึกพลัง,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 งมันเยอะกว่าเดิมอีกว่าพลัมันรุนแรงกวเดิมอีกโอ้เจ็บเจ็บหน่อย ไปเถอะทอมแมนนี่เป็นเรื่องของฉันระหว่างออสบอลระหว่างฉันกับออสบอลผมรู้เรื่องอุบ<ม>ัติเหตุนั่นผมรู้ว่ามาันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อแม่ของคุณอุบัติเหตุเหรอแก่ที่ไม่นสนความเป็นจริงเลยออสบอลเลยนะโอ้โหงายละก่อนหน้านี้ก็สกอร์เปลี่ยนที่ผมลืมอัดไป รอบนี้มาตินลีแม่งมีแต่ตัวหลอนจิตอยู่หนังผีเ่พอแม่ตายก็พอฉันพอซิงลี่ออสบรรลอลรรทั้งกับฉันคุณเป็นมากกว่านี้แค่ดีองคุณฉันพยายามอย่างหนักเพื่อพวกเขาภูมิใจพเใจพเื่อใ,ให้เกียรติมรดกที่เหลือไว้ แต่ถ้าไอส้สมเกียรติออสบอลมาต้องลงจากบ,บัลลังก์มาตินผมไม่ยอมให้คุณทำอย่างนั้นโอ้สไปเดอร์แมนกลายเป็นเกมผี Please pain เจาบะปลดกของลีความโกรธของเขามันเติมพลังให้เขาก่อนหน้านี้ปีิกิกิปสกอร์เปียนมันก็คล้ายๆอย่างนี้เลยครับโดนหลอนจิตเนี่ยเวลาก่อนหน้านี้ ด <Dr>. รแมคโคลนี่เป็นตัวอย่างเดียวไม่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 ฟังนะฉ <c oughs> ันบอกแล้วไงฉันขอโทษฉันไ <c oughs> ปดูอุบัติเหตุฉันพยายามจะช่วยนายนะ โอ้แเกไม่ได้ช่วยผู้คนใช้พวกเขาโอ้ดยวอีกนี้ไม่ได้ช่วยพ่อแม่ของคุณกลับมาหรอกนะทำไมต้องยิงหยัดปกป้อนไอสวะตัวนี้ด้วย ฉันพยายามช่วยคุณมาตินอย่ายให้ความแค้งครอบงำคุณสู้มันสิเป็นความควบคุมแล้วคุณนดดั่งไปฟังแล้วมันจะกลับใจมันกลับใจไปนานแล้วองไปคุยกันแล้ว ผมว่าถ้ามันป uh> ุมตัวเองได้ปุมตัวเองได้แบบระงับอารมณ์ได้ ยอมฟังปีเตอร์เนี่ยผมว่าปีเตอร์ไงก็หาทางรังสายให้กันไม่ว่าจะคนไหนะนะระดับโซเวตแมนรันงหายปัดแม นี่ไม่ใช่คุณ,คณนี่ตัวที่แท้จริงของฉันเอ้าเออกูเชื่อโอ้ยเ้าจะมีโอ้ยใจเย็นไอปาเลยเอนอ,น,อนีนอยมึางาปิลิปัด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  รับตนีัดโอ้นเชื่อของอร,รัสบอลมันต้องทุกอ้าวโอ้ฟักใจเย็นไอหนุ่มโอ้ไม่มีที่ปา่าเลยว <laughs> ้ใจเย็นไอหนอุ่มึหมดพลัง คุ้มันมาติมคุณสามารถก้าวข้ามไปได้ออสบอนมันต้องทุกพลทรมาน Big demon. Big ปัดปัดเข้าไปปัดเข้าไปปัดเข้าไปเข้าไปปัดต้องไป อ้ยไม่ปล่อยพลังขึ้นเต่ายิ่งโกรธมันยิ่งพลังเยอะครับพลังของนีก่ก็ถี่เลยโอ้ย

สัตว์หนูอ่ะสัตว์หนูอ่ะหนูอ่ะสัตว์สัตว์หนูอ่ะสัตว์หนูอ่ะสัดหนูอ่ะสัตหนูอ่ะโอ้ยไอ้เจ้าหนู

ไม่ทนทนใจลูกพี่มันโอเคเอเอปัดหนูอ่ะปัดหนูอ่ะโอ้ย แล้วเราคาดมากันดูกระจกเง,งือกเยอะไปไหนเอาพลังหมดก็ซ <c oughs> ับนัวคุณอย่ารอให้ยอดหน้า บอต้องชดใช้ฉันรู้แต่มันผิดมาตินไร<ป>เอาเซเวียสไรประโยชน์อ้าว ฮ้ยยาแตกยาแตกมานะ่ะยาเลยูดดันดไปเ,เยยามาพีเตอร สำคัญยิ่งที่ตอนนี้ความหวังคนทนั้งเมืองปวดหัวนี่แหละพีเตอร์มันมันก็มาอยากสู้อะนะทีเ่เพื่อนตัวเองอะอเฟรดเห็นมัเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งเป็นทั้งพี่เป็นอะไรอย่างมันคนในครอบครัวนะ ดูหน้าแกสิแกคงนึกไม่ถึงว่า <c oughs> พร้อมสำหรับวาระสุดท้ายไหมในหนังลักพาตัวเอ็มจีพากิักพาตัวโดเมน Hey. hey, where's Otto? Otto, no... you no. I would not worry about him right now. He needs a hospital. He needs a hospital. man needs ผมต้องไ o ห o n หน้าแพทย์ที่นี่ไม่มีหมอนักข่าคุมละส่วนใหญ่ผมคไม่มีรักษาไม่มีเวลารกษาผมต้องใช่หน้ากากถุงมืออะไรก็ได้ขอบคุณต้องขอบคุณฉันที่ยังไม่ตายนะ สาหัสเลยก่อนหน้านี้ตอนโดนลุมยำ6คนซีโค้งหักนะยังไม่ทันหายเลยแล้วมาโดนอีกอะเหนื่อยเอ้ยน้องเมนเขาังรอแต่เขาต้องพักผ่อน ใจเย็นๆาอมีอยู่ไหนโอ้โห้เฮียพามีก็ป่ยวยพวกักเลยเขาบอกเธอสามารถไปได้ทุกเมื่อ เธอจะไปไหนเราต้องหาตโต้อจะรักษาที่เขาฉันเองไม่รู้ว่าเชินะเขาได้ไหมเธออาจทำได้บางทีไปเดร์แมนก็ต้องการให้ปีเตอร์ช่วยอะไรนะปีเตอร์ช่วยสร้างแขนพวกนั้นจได้ไหมถ้าใครรู้จุดอ่อนพวกมันก็คือเธอ Go get him, Tiger. Do you let it suck? All right. <laughs> no. Why? ตอนไหนใช่กาจะอันนี้นะโอ้โหโดนกันแล้วเรียบร้อยต่อไป้วไม้คนใหม่ เออผมขอตัดพลาก่อนแล้วกัน .j